สวัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิวกล้องวงจรปิด imou cruiser 2 ครับ กล้องรุ่นนี้เป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุด ที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นครับ มันพิเศษยังไงรุ่นอื่นนะครับ มันจะตรวจจับได้แค่คนกับความเคลื่อนไหว โดยปกตินะเนี่ย อย่างเซี่ยวมี่เนี่ยตรวจจับได้คนกับความเคลื่อนไหว ถ้าเกิดรถจะตรวจจับรถนะก็ต้องเป็นความเคลื่อนไหว เพราะว่าถ้าเกิดตรวจจับรถแล้วเราตั้งคนมันก็มองไม่เห็นนะ แต่ตรงนี้ครับมันแยกได้เลยว่าเป็นตรวจสอบเป็นคนหรือว่าเป็นรถเนี่ยแยกออกจากกันได้เลย ว่ามีคนมาเนี่ยเห็นปะมันกระพริบเมื่อกี้รถวิ่งผ่าน เนี่ยมันกระพริบเตือนเนี่ยมันแยกได้เลยครับว่าเนี่ย อันนี้คนนะ อันนี้รถนะ ซึ่งบอกได้เลยว่ารุ่นอื่นไม่มี รุ่นอื่นไม่มี มีแค่รุ่นนี้ ในกรณีที่เป็นกล้อง stand alone แบบติดตั้งอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะแยกคนแยกรถนะมันต้องเป็นกล้อง NVR เป็นกล้อง NVR แบบเครื่องบันทึกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยกล้องแบบยี่ห้ออื่นๆอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ imou ครับ Cruiser มันจะมี Cruiser 4 ล้านพิกเซล คือไอตัวนี้เนี่ย ไอตัวเนี้ย4ล้านพิกเซล ไอตัวเนี้ยเป็น Cruiser รุ่น 2 เป็นกล้อง AI แยกคนแยกรถออกจากกันแบบดีมากเลยเนี่ย กลางคืนภาพสีมีสปอตไลท์ตรวจจับ และที่สำคัญตั้งไซเรนได้ แบบเป็นคำสมมติมีคนผ่าน กรุณาขับรถช้าๆหน่อยเนี่ย รุ่นอื่นมันจะแบบเตือนตืดตืดตืดเนี่ย อันเนี้ย ตั้งเสียงเตือนเป็นเสียงเราเองได้ด้วยสำหรับไอตัวนี้นะอ้าวเดี๋ยวเราลองไปดูการใช้งานแอปคร่าวๆเลยดีกว่า เนี่ย โดยรวมกล้องมันตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กมากกำลังดี เนี่ย ใส่เมมคือซื้อมาอันเดียวไม่ต้องซื้อเครื่องบันทึก คำว่ากล้อง stand alone คือซื้อมาอันเดียวไม่ต้องซื้อเครื่องบันทึก แต่ก็ใส่เมมใส่ตรงไหนไม่รู้อยู่ข้างในนี่แหละ โดยรวมแล้วว่ากล้องรุ่นเนี้ย เนี่ยไอ้บรรดาที่ห้อยๆกันอยู่เนี่ยนะ มีกล้องรุ่นนี้แหละ ที่แยกคนกับรถได้ อันอื่นก็แยกอย่างมากอย่างเก่งก็แค่คน แล้วแยกแม่นยำด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง เนี่ยครับเรามาดูกล้อง Cruiser 4 ก่อนอันนี้มันเป็น Cruiser แรก Cruiser 1 4 ล้านพิกเซล Cruiser 1 4 ล้านพิกเซลครับ มันจะแยกได้แค่เห็นป่ะครับ แยกได้แค่ motion มันแยกได้ motion แต่มันก็แยกเป็นมนุษย์ได้ด้วยนะ แยก motion เนี่ยดูการตรวจจับครับ เนี่ยตรวจหารูปร่างมนุษย์เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้แยกเนี่ย มันแยกได้แค่มนุษย์ มันไม่สามารถแยกรถได้ จะให้หมุนตรงหมุนตามได้เหมือนกัน แล้ว Cruiser 4อ่ะเสียงแจ้งเตือนอ่ะ มันไม่สามารถอัดได้เนี่ย มันไม่สามารถอัดได้ มันจะเป็นเสียงตืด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 เนี่ย Cruiser 1 4 ล้านพิกเซลอาจจะดีกว่า เดี๋ยวบางคนเอ๊ะ Cruiser 2กับ4 4ก็ต้องใหม่กว่า จริงๆมันเป็น Cruiser 1 4 ล้านพิกเซล เนี่ยครับเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหว เนี่ยอะไรเคลื่อนไหวมาก็โอเค แต่ก็โอเคอยู่นะ เนี่ยเห็นป่ะผมตั้งเป็น motion ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แจ้งเตือนมั่ว บางรุ่นแจ้งเตือนมั่วเนี่ย บางรุ่นมดผ่าน เนี่ยแต่อันนี้มันก็อาจจะมีแบบบ้าง แต่ส่วนมากอ่ะมันเป็นการเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยว่ามีคนเดินผ่านจริงๆมันน้อยครั้งมากอ่ะที่จะแบบเป็นมดเคลื่อนไหวเนี่ยโดยรวมอ่ะ กล้องวงจรปิดของ imou นะโอเคเลยในการแจ้งเตือนที่แบบค่อนข้างแม่นยำ เนี่ยอันนี้นกบินผ่านนะครับเมื่อกี้แวบๆเนี่ยอันนี้อะไรไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้มีนกมาเนี่ยมันก็แจ้งเนี่ย motion detection เนี่ย นกบินผ่านเนี่ย ต่อไปมาเป็นรุ่นของเนี่ย Cruiser 2 ความละเอียดมัน3ล้านแต่เรื่องความสว่างอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคเลยนะนี่เห็นไหมครับ มันแจ้งเตือนยานพาหนะเนี่ยขี่ผ่านเฟลเนี่ย ยานพาหนะเนี่ยมาขนาดมือบางๆอยู่มันยังเนี่ยที่ผมอัดเมื่อกี้มือบังอยู่ก็ยังแจ้งเตือนเลยเนี่ยครับ เนี่ยตรวจจับพาหนะมันสามารถแยกพาหนะกับคนออกได้เนี่ยเราจะแยกเฉพาะคน เนี่ย อันนี้ตรวจจับมนุษย์เนี่ยผมเป็นมนุษย์นะครับ เนี่ยเดินถือไฟเนี่ยแยกออกได้แม่นมาก ไม่แทบไม่มีพลาดเลยนะเท่าที่ลองทดลองใช้เนี่ย หรือจะแยกเอารถอย่างเดียวเอาคนไม่เอา นี่รถอย่างเดียวเนี่ยวันนี้มีรถผ่านตอน 7 โมงเนี่ย 7 โมงก็มีรถผ่าน ก็เลือกวันทงวันที่ได้ มาวาเนี่ยรถเห็นไหม ขนาดรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยฟาดเนี่ยมันยังมองว่าเป็นรถเลยนะ เนี่ยสามล้อไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันจะมองว่าเป็นคนเท่าที่ทดลองนะดูดิสามล้อไฟฟ้าฟาดเนี่ย แต่ผมไม่ได้ตั้งหมุนตามเนี่ยโดยการตั้งค่าเนี่ยนะ การตั้งค่าเนี่ย ตั้งค่าเสียงปลุกเนี่ยเราสามารถอัดเองได้เห็นปะจะเป็นไซเรนหรือกดเพิ่มอัดเองได้10 วิเราจะแบบเฮ้ย ขี่ช้าๆหน่อยหรือแบบกล้องวงจรปิดทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้สำหรับการแจ้งเตือนเนี่ยอันนี้แต่ผมเอาออกเพราะว่าขี้เกียจ แล้วก็ตรวจจับการบุกรุกเนี่ย ตรวจผมไม่ได้เอาคานเคลื่อนไหวมาเพราะว่ามันจะเยอะเกินไปแต่ความจริงมันก็เอามาได้นะเดี๋ยวเอามาไว้อัดคลิปเล่นในคลิปหน้าเนี่ย ก็ตรวจจับมนุษย์ตรวจจับพาหนะติดตามแบบ smart หมุนตามด้วยโซนกิจกรรมเนี่ย แล้วก็ตั้งได้ว่าจะเอาแบบ ตรวจจับเฉพาะโซนได้เนี่ย ตัวนี้นะตรวจจับเฉพาะโซนได้ ซึ่งมันแบบโอเคมากเลยนะ อันนี้โซนหาความไวผมก็เอาตั้งแบบกลางๆไม่ต้องแบบอันนั้นมาก โดยรวมอะถือว่าโอเค อันนี้ใส่30 กิก32 กิก ภาพถ่ายกลางคืนก็เลือกเป็นแบบสีมันจะแบบเปิดอินฟราเรดไปตลอด ก็ดูย้อนหลังถ้าเกิดใส่30 กิกเหรอเราจะดูย้อนหลังได้กี่วันนะ ดูตรงไหนวะดูย้อนหลัง นี่ ใส่30กิกนะเราจะดูย้อนหลังได้กี่วันนะ22 21ก็ยังดูได้อยู่20 19แต่เนี้ยผมเลือกบันทึกเฉพาะเคลื่อนไหวมันเลือกได้ว่าจะบันทึกตลอดหรือบันทึกเคลื่อนไหวมีเหตุการณ์สาเหตุที่ผมเลือกบันทึกเนี่ยการบันทึกเนี่ยเห็นปะ เราจัดเก็บวิดีโอ จัดเก็บเมื่อสัญญาณเตือนเนี่ยมันก็จะถูกเก็บเพราะว่าถ้าเกิดสมมติรถไม่ผ่านคนไม่ผ่านผมก็ไม่บันทึก มันจะได้แบบดูย้อนหลังได้ยาวๆเนี่ย ดูย้อนหลังได้ยาวๆมันจะบันทึกแค่คนกับรถ ผมแนะนำอย่าไปบันทึกตลอดเลยพอบันทึกตลอดเสียเวลาหาก็อีกว่าเอ๊ะอันไหนมันมีเหตุการณ์สำคัญบันทึกแค่เหตุการณ์เนี่ยมันจะง่ายต่อการค้นหาซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเหตุการณ์ มันแทบจะไม่พลาดเลยสำหรับกล้องวงจรปิดตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อน ตรวจจับเอาการเคลื่อนไหวออกก่อน เพราะว่าเอาแค่คนกับรถพอเคลื่อนไหวบังคับนกมาไม่อยากรู้เนี่ยสำหรับกล้องตัวนี้ถือว่าโอเคมาก ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับกล้องวงจรปิดเนี่ย Cruiser 2 ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้ที่คอมเมนต์หรือลิงก์ description ในคลิปได้ เป็นลิงก์แบบประกัน2ปีประกันศูนย์ของแท้แน่นอน ร้านยังเป็นทางการร้านที่ผมซื้อนะไอตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ